ดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ เดือนสิงหาคมแล้วเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับ ผู้ให้กำเนิดกับเรานะ กลับไปหาแม่กลับไปหาพ่อด้วยก็ได้นะครับ ขอพรจากท่าน แล้วก็ได้รับความสำเร็จได้รับความสมหวังจากพรของแม่ของเราพ่อของเรานะครับ ก็ไปขออโหสิกรรมด้วยนะครับ เพื่อจะให้เกิดความมงคลกับชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการดูพื้นดวงเบื้องต้นนะครับ ได้แก่ความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและเลขมงคลนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ภายในคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยเป็นเสียงของน้องแมวนะครับ
หนูอยากรู้เหรอฮะอยากรู้ว่าทำอะไรใช่ไหมหนูอยากรู้ใช่ไหมโอ้หนูอยากเล่นด้วย หนูอยากเล่นด้วยโอ้
เลี้ยงน้องแมวอาจจะมีเสียงเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยเอ็นดูน้องด้วยแล้วกันนะครับ ราศีพฤษภนะครับในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร เรามาดูสภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรกเป็นอย่างไรดูซิตำแหน่งของตัวตนจุดเด่นของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็น The World นะโอ้ดีมากๆเลยนะครับไพ่ขึ้นดีมากๆนะในเรื่องของการกระทำนะในเรื่องของความเป็นตัวคุณเนี่ยเออมันจะทำอะไรมันก็สำเร็จได้นะเอออยู่ที่ตัวคุณด้วยนะในเรื่องของการจัดการทำความรู้สึกของตัวคุณให้ดีนะในเรื่องของการที่คิดสิ่งไหนมันก็ทำสิ่งนั้นให้เกิดความสมดุลนะครับทำสิ่งนั้นให้เกิดความสำเร็จเออมันเป็นเหมือนพลังงานที่คุณมองโลกในแง่ดีด้วยนะในเรื่องต่างๆไม่ว่าอะไรก็ตามที่พบที่เจอเนี่ยมันค่อนข้างเหมือนเป็นไปตามที่คุณคิดนะครับเป็นไปตามที่คุณต้องการเลยนะครับแต่ก็อย่าประมาทก็กันนะบางอย่างมันก็ถึงแม้จะเติมเต็มยังไงก็ตามเราก็อย่าหลงระเริงจนเกินไปก็แล้วกันอ่ะดูสิในเรื่องของข้อเสียล่ะนี่ไพ่ขึ้น The Lover เลยนะครับ The Lover นี่เป็นพลังงานของ ทางเลือกด้วยนะนะเป็นพลังงานของเกี่ยวกับความอ่อนไหวทางจิตใจด้วยนะมันหลงหลงอะไรได้ง่ายใจอ่อนได้ง่ายนะครับเอ่อมันเป็นพลังงานที่นี่แหละมันมากับความสมบูรณ์แบบหลายๆอย่างมันเอื้อ เกื้อหนุนนะได้อะไรบางอย่างที่มากเกินไปนะได้อะไรบางอย่างที่คุณเองรู้สึกว่าแหมความทุกข์มันคงไม่เจอหรอกนะมันเป็นอารมณ์แบบหลงจนเกินไปเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดข้อเสียนะครับมันทำให้เกิดผลในเรื่องของความผิดพลาดมันทำให้เกิดในเรื่องของสิ่งที่คุณมองข้ามอะไรบางอย่างไปแล้วเกิดความผิดพลาดได้อันนี้ระวังให้ดีนะครับดูตำแหน่งที่สาม คนรอบข้าง คนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอัศวินเหรียญนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่คือมันเป็นเรื่องของการคิดนะคิดคนรอบข้างนี่ค่อนข้างคิดที่จะช่วยเหลือเหมือนกันแต่สิ่งที่จะคิดที่ช่วยเหลือเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะบางทีเขาก็มองว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมีความจริงจังแค่ไหนนะครับมีความที่จะไปได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนที่คุณไปขอความช่วยเหลือเขาหรือไม่หรือคุณเห็นความให้ความสำคัญกับคนรอบข้างอย่างไรนะแต่ค่อนข้างจะมีความใจกว้างนะค่อนข้างความคนรอบข้างมีความใจกว้างมากช่วยเหลือคุณเต็มที่มากแต่ก็ต้องดูตัวในเรื่องของการกระทำของตัวคุณด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยแล้วไปขอเขาเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันก็ต้องระวังให้ดีนะครับต่อมานะครับไพ่ขึ้นอุปสรรคตำแหน่งที่สี่นะครับไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือไม้นะครับในเรื่องของการที่ เป็นความที่แบบต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างเป็นเพราะว่าความคิดของคุณเนี่ยมันอาจจะมีความแบบ พุ่งพล่านเยอะนะกระตือรือร้นเยอะจนเกินไป energy เยอะจนเกินไปเนี่ยบางทีมันก็เกิดความรวดเร็วนะ คือบางทีบางครั้งเราคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดเราทำเลยไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้มีความรอบคอบไม่ได้มีความระวังเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้เยอะนะครับรวมไปถึงเรื่องของข้อเสียตัวเองด้วยนะครับมันหลงอะไรได้ง่ายเนี่ยมันก็เลยคิดอะไรตามใจตัวเองทำอะไรตามใจตัวเองจนเกินไปเนี่ยคือไพ่เนี่ยเป็นความแบบเป็นเด็กๆอ่ะบางทีมันคิดน้อยเกินไปนะไม่ขาดความรอบคอบไม่ได้ระวังสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เกิดผลเสียได้อันนี้ระวังให้ดีเหมือนกันนะครับมาดูวาสนาวาสนาไพ่ขึ้นเป็น The Emperor นะครับเออไพ่ขึ้นเป็นพลังงานค่อนข้างดีนะเรื่องของวาสนาเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เป็นเทพบุตรที่เป็นผู้ชายนะเพื่อจะ มาปกปักรักษาตัวคุณในห้องช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นเทพองค์ใหญ่ๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็ตามเกี่ยวกับพลังงานผู้ชายนะก็จะส่งเสริมให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จหรือเกิดความสมปรารถนาได้เดี๋ยวเรามาดูนะในด้านต่างๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มที่สำหรับคนโสดนะครับคนโสดเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ดูซิ ในเรื่องอดีตนะครับคนโสดไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระอาทิตย์แล้วก็ขึ้นเป็นเทมเพอเรนนะครับ ในเรื่องของพลังงานของคนโสดเนี่ยสิ่งที่มันผ่านมามันเหมือนคอยที่จะปรับใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับคอยที่จะปรับใจให้มีความเข้มแข็งขึ้นนะในเรื่องความรักมันค่อยๆจะค่อยๆดีขึ้นนะครับจากการตัดสินใจของตัวคุณนั่นแหละ ปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระสวสตีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นสามไม้นะครับในเรื่องของการที่มันปรับพอมันปรับใจแล้วมันเข้มแข็งขึ้นเนี่ยในเรื่องความรักมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ความรักเนี่ยคือไพ่มันขึ้นเป็นข้อเสียตัวเองนะมันเหมือนแบบเจอใครแล้วรักใครได้ง่ายเกินนะครับตกหลุมรักง่ายเกินนะบางทีมันหลงไปกับคารมหลงไปกับรูปรสกลิ่นเสียงเยอะเกินไปเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในห้วงช่วงนี้มันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยหลงได้ง่ายนะครับตกหลุมรักคนได้ง่ายจนเกินไปเนี่ยเออก็ต้องตั้งสติของตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นจะดีกว่านะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่า ราชสีห์นะครับแล้วขึ้นเป็นเดอะมูนโอ้ความในเรื่องของความที่มันแบบเริ่มไม่ต้องหาตัวตนของตัวคุณเองให้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของความรักจะมีรักแบบไหนรักแบบใดทำให้จิตใจตัวคุณพองโตดีขึ้นนะครับรักแบบใดทำให้คุณเนี่ยปักหลักปักฐานได้มีความสุขที่ดีได้และทำอย่างไรให้ดีขึ้นในปัจจุบันจนถึงอนาคตนั่นเองนะครับหากใครอยากจะรู้ความรักที่ละเอียดยิ่งขึ้นมากขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรดูซิเจ้าชะตา เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ความคิดนะคือไพ่ขึ้นเป็นสิบดาบเนี่ยมันมีเรื่องบางอย่างที่มันมีความที่มันแบบทุกข์ในจิตใจอยู่มีความไม่สบายจิตใจอยู่นะครับในเรื่องความไม่สบายใจในเรื่องของความคิดในจิตใจเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องอาศัยนะอาศัยความที่ต้องใส่ใจนะบางอย่างคุณอาจจะมองในเรื่องของความที่เป็นความคิดของตัวคุณเองเยอะไปหน่อยนะบางครั้งคุณก็ต้องมองถึงความเป็นคู่ของคุณเนี่ยเขาคิดอย่างไรด้วยนะดูซิว่าเขาเป็นอย่างไรดูซิ คู่ของคุณไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสแล้วก็ขึ้นเป็นแปดถ้วยคือเขาพร้อมที่จะทำความเข้าใจตัวคุณนะแต่ตัวคุณเนี่ยจะพร้อมที่จะเข้าใจตัวเขามากน้อยแค่ไหนมากกว่าเพราะว่าในความเป็นตัวเขาความเป็นตัวคุณเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกับมองคนละทางเหมือนคุณเพลิดเพลินในการทำ ใช้ชีวิตมีความสุขบางครั้งมันหลงระเริงเกินไปนะบางทีมันมองข้ามให้การให้ความสำคัญของคู่ของคุณเนี่ยมันก็เลยจึงให้เกิดปัญหาได้อันนี้ระวังให้ดีเหมือนกันนะครับหากใครอยากจะรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้ในเรื่องของความรักนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูในเรื่องของการงานคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าการกระทำนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสัญญานะครับคนที่กำลังหางานเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมเนี่ยไพ่ขึ้นค่อนข้างดีนะไพ่ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยที่จะคอยช่วยเหลือแต่ก็ มีความพิจารณาเหมือนกันนะดูดูหน้าสินะคือมีความพิจารณาเหมือนกันว่าเฮ้ยความสามารถเราเป็นยังไงเฮ้ยเราจะให้ประโยชน์อะไรกับบริษัทของเขามันเป็นการที่เขาค่อนข้างพิจารณาเยอะเหมือนกันแต่ว่าความสามารถของคุณเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับอย่าไปหลงคำคนหลงความคิดคนจนเกินไปบางทีคนบอกว่าเฮ้ยทำตรงนั้นไม่ดีหรอกนะเขาไม่เลือกคุณหรอกเพราะว่าความสามารถคุณไม่มีอะไรเงี้ยเหมือนมีคนดูถูกคุณเยอะนะครับดังนั้นอย่าไปใส่ใจคำพูดคนมั่นใจตัวคุณเองเอาไว้นะครับเพราะไพ่ขึ้นตัวตนคุณเป็น The World เลยนะคือความรู้ความสามารถทักษะอะไรต่างๆเดี๋ยวคุณพร้อมอยู่แล้วนะครับดังนั้นลุยให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถดีที่สุดเลยเพราะว่าในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องคนรอบข้างช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับแต่อาจจะมีบางคนบ้างนะที่จะมาดูถูกดูแคลนคนดูดูถูกดูแคลนคุณนะครับเพื่อจะ เหมือนลดด้อยค่าคุณเพราะเกิดจากความอิจฉานะระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้คุณสำคัญตัวเองผิดไปนะครับเรามาดูเรื่องคนที่ทำงานประจำหรือราชการนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของทองนะโอกาสเริ่มมีเข้ามาเหมือนกันนะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยนะมันอยู่ที่ว่าโอกาสที่มันเข้ามาคุณเตรียมตัวได้มากน้อยแค่ไหนไม่ได้มาง่ายๆนะมันมาพร้อมกับบททดสอบนะครับมาพร้อมกับความท้าทายกับหลายอย่างเหมือนกันนะที่ว่ามาพร้อมความท้าทายเนี่ยมันก็คือว่าตัวคุณเนี่ยจะ เหมือนมองตัวเองยังไงมากกว่า มองว่าตัวเองมีความสามารถหรือเปล่า มองว่าตัวเองไม่มีความสามารถหรือเปล่านะก็ต้องมองให้ดี เพราะว่าการที่มองตัวคุณเองไม่มีความสามารถเนี่ยมันค่อนข้างจะตัดสิทธิ์ในเรื่องความก้าวหน้าตัวเองไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องมองดูเพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างค่อนข้างมีพร้อมนะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของความสามารถต่างๆเนี่ยที่มันจะไปถึงจุดความสำเร็จได้เนี่ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่การพิจารณาถึงตามหลักตามความจริงของตัวคุณจริงๆนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้มันเกิดความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้ทำแต่เป็นเรื่องของการที่อะไรที่เป็นสิ่งที่ขาดแล้วคุณเพิ่มเติมให้เก่งกาจมากขึ้นจะดีกว่านะครับ มาดูสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการมันเหมือนเป็นการคิดวางแผนอนาคตนะในเรื่องของธุรกิจเนี่ยอะไรอย่างเนี่ยมันต้องมีทั้งคิดถึงอนาคต แล้วก็คิดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วคิดอะไรอีกคิดในเรื่องของการที่มันมีการแลกเปลี่ยนนะมีการจัดการบริหารในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะครับในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่มันมีโอกาสที่จะเกิด ปัญหาต่างๆที่เกิดจากอดีตนะครับปัญหาที่เกิดจากปัจจุบันนะทุกสิ่งอย่างเมื่อจัดการจัดสรรมีการวางแผนที่ดีเนี่ยมันเหมือนเป็นการหยุดปัญหามากกว่าเพื่อที่จะมองเห็นอนาคตแล้วก็ไปต่อในเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่ให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นราบรื่นมากขึ้นไม่เกิดปัญหาที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกนะครับเป็นการหยุดชะงักปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับมาดูในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้การเงินเป็นอย่างไรกันบ้างดูซิการเงินไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าช่องทางนะช่องทางที่มันมาในเรื่องของการเงินเหมือนกันมันเป็นการที่ได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือนะจากคนรอบข้างเหมือนกันไพ่ขึ้น support ค่อนข้างดีนะในเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างจะมีความปังเหมือนกันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของบริษัทในเรื่องของการที่มันมีการตั้งตัวได้มันมีการสนับสนุนช่วยเหลือด้วยนะครับมันอยู่ที่การกระทำของตัวคุณด้วยนะทุกสิ่งอย่างมันเกื้อหนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวคุณจะนำเงินไปทำอะไรมากกว่าอยู่ที่ว่าคุณจะจัดสรรเงินยังไงมากกว่าในปัจจุบันนะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไรโชคลาภไพ่ขึ้นเป็น นิรันดร์บรรพตนะครับไพ่ขึ้นเป็นนางลีลานะครับไพ่ขึ้นเป็นพระกัสสปะแล้วก็ภรรยา ถามว่าโชคลาภมีไหมไพ่ขึ้นเป็นการกระทำของงานมากกว่านะโชคลาภมางานถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายนะครับเกี่ยวกับศิลปะอาชีพเนี่ยเออมันโชคมาทางนี้เลยเหมือนมีคล้ายๆแบบว่านางกวักนะฮะคล้ายๆกับมีมีแมวกวักนะฮะมันมีเหมือนมีลูกค้าเยอะนะครับมันโชคมาทางนั้นมากกว่าแต่เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนี่ยไม่ค่อยมีเยอะนะครับเป็นเรื่องของการที่มันทำมาค้าขึ้นไปทางนั้นมากกว่านะเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการค้าขายเนี่ยจะค่อนข้างจะปังนะโชคจะมาทางนั้นเยอะมากกว่านะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับดูซิว่าสุขภาพกายเป็นอย่างไรดูซิ อืมสุขภาพกายนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหัวใจ หัวใจเนี่ยมันบอกได้ถึงเรื่องของจิตใจด้วยนะแต่มันก็บอกในเรื่องของภาวะหัวใจของตัวคุณด้วยนะครับก็ต้องระวังเหมือนกันว่าเออช่วงนี้หัวใจคุณเต้นผิดปกติหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูเรื่องของความเครียดสะสมของตัวคุณด้วยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันมีโอกาสที่จะผ่านในเรื่องของชีวิตมาเยอะนะครับความคิดความเครียดอะไรอย่างกว่าจะเป็นวันนี้ได้นะมันก็ผ่านโลกมาเยอะเหมือนกันนะแล้วเนี่ยก็ต้องถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณให้ดีมากๆเพราะว่าในเรื่องสุขภาพก็ต้องถามหาแล้วแหละถ้าหากคุณมีโรคเกี่ยวกับหัวใจมีโรคเกี่ยวกับในเรื่องของอ่าสภาพอากาศโรคภูมิแพ้อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของสุขภาพมันต้องเริ่มที่ต้องมาดูแลในปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมรักษาสุขภาพของตัวคุณเนี่ยให้ดีมากๆจะดีกว่านะครับดูซิว่าภาวะ ในเรื่องของสุขภาพใจเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นแปดเหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นอ่า The Chalice นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเก้าเหรียญ ในภาวะจิตใจเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลมากนักนะจิตใจยังพอที่จะมีความเข้มแข็งใช่ไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่จะมันยังไปต่อได้จริงๆเนี่ยในตัวตนตัวคุณเนี่ยเห็นปะในเรื่องของจิตใจมันไม่ได้แย่เลยนะมันดีมันเหมือนมีความสุขในชีวิตอยู่แต่ว่าเออมันเหมือนก็ยังมีอะไรบางอย่างที่มันค้างคาเหมือนเป็นตะกอนจิตใจอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ส่งผลอะไรมากนักบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณเองก็ต้องค่อยๆมาปรับจิตปรับใจนะแล้วก็ดูแลสุขภาพกายของตัวคุณนะดีแล้วแหละที่สุขภาพใจมันไม่เป็นไรอะแต่สุขภาพกายนี่แหละก็ต้องหมั่นดูแลรักษาให้ดีเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับดูซิไพ่ขึ้นเป็นอ่า พระฤาษีนะครับพระฤาษีนารอดไพ่ขึ้นเป็นบรมครูนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นปีมะแม่หมายถึงเรื่องของการ หาความทรงให้จิตใจนะรวมไปถึงเรื่องของการที่มันเหมือนหาสิ่งที่มันทำให้จิตใจตัวคุณมีความสุขมากขึ้นแล้วก็การตั้งสติในการกระทำทุกสิ่งอย่างให้เกิดความสำเร็จนะครับอย่างนั้นแล้วไพ่ขึ้นวาสนาที่เกี่ยวกับเทพเทวาที่เกี่ยวกับผู้ชายนะไพ่ขึ้นเป็นพระฤาษีนะครับหมายถึงถ้าหากใครมีความศรัทธานะเกี่ยวกับพระฤาษีร้อยแปดตนเลยนะไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็ตามนะครับก็จะได้รับพลังงานที่ในเรื่องความสำเร็จในเรื่องของความสมหวังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ลองขอพรนะกับพระฤาษีเนี่ยก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับดูซิไพ่บุญญาภิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของทำบุญกับเด็กกำพร้าทำบุญเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ทำบุญกับคนยากไร้นะครับในเรื่องของการทำบุญกับ เด็กกำพร้าและคนยากไร้เนี่ยเหมือนเราช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะกับคนที่ยากไร้กับคนที่เขาขาดบางอย่างขาดบางสิ่งนะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นภาวะปัจจัยให้คุณเกิดความสำเร็จได้นะครับเป็นภาวะปัจจัยให้คุณเนี่ยออกจากสิ่งที่มันขัดขวางสิ่งที่มัน จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้คุณมีความลังเลจะทะลุปลุกโป่งมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่เมื่อคุณทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเพื่อเสริมในเรื่องของชะตาชีวิตของตัวคุณให้มีความปังมากขึ้นมีความสำเร็จได้ง่ายและเร็วมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของชาวราศีพฤษภดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหกเลขศูนย์นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขสามเลขแปดเลขหกเลขศูนย์เลขสามเลขแปดนะเสริมในเรื่องของความมั่นใจนะครับเสริมในเรื่องของการคิดอะไรไวๆแล้วอ่ะมันย่อมประสบความสำเร็จตัดสินใจอะไรแล้วก็ย่อมสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากสักเพียงไรก็ลุกขึ้นสู้ได้ตลอดเวลานะมันเหมือนเสริมพลังงานทางจิตใจเสริมในเรื่องพลังใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับนั้นเป็นไปได้ก็แคปหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์ของคุณได้นะรวมไปถึงการจดใส่กระดาษนะนำเลขหกเลขศูนย์นะครับเลขสามเลขแปดเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ช่วยเสริมดวงได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ